ตอนชุดนอนมหัศจรรย์ ต้นกล้าแปรงฟันและอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่เขายังไม่ง่วงเลย คุณแม่ยิ้มและยื่นชุดนอนตัวใหม่ให้ ของขวัญสำหรับเด็กดีจ้า ชุดนอนเป็นสีฟ้า ราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืน มีลายดาวและพระจันทร์ที่ส่องแสงระเรื่อ เมื่อต้นกล้าสวมมัน เขารู้สึกอบอุ่นและสบายอย่างน่าประหลาด คุณแม่หอมแก้มต้นกล้าและปิดไฟ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะลูกรัก ทันใดนั้น ดวงดาวบนชุดนอนของเขาก็เริ่มส่องแสงสว่างขึ้น และลอยออกมาจากเสื้อผ้า ดวงดาวหมุนวนกลายเป็นทางเดินที่ส่องประกายระยิบระยับนำทางจากเตียงของเขาเข้าไปในป่ามหัศจรรย์ที่ปรากฏขึ้นในห้องนอน ต้นกล้าก้าวเท้าตามทางเดินไปอย่างตื่นเต้น ในป่าแห่งความฝัน เขาได้พบกับนกฮูกแก่ผู้รอบรู้ที่สวมแว่นตาเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ยินดีต้อนรับสู่ป่ายามราตรีนะเจ้าหนู นกฮูกทักทาย กระรอกน้อยแสนซนไต่ลงมาจากต้นไม้ และชวนต้นกล้าเล่นไล่จับแสงจันทร์ มาเล่นไล่จับแสงจันทร์กันเถอะ ต้นกล้าและกระรอกน้อย หัวเราะคิกคัก ขณะวิ่งไล่จับลำแสงสีเงินของดวงจันทร์ที่เต้นระบำอยู่บนพื้นป่า พวกเขาเดินตามฝูงหิ่งห้อยไปจนถึงสระน้ำอันสงบสุข นกฮูกรออยู่ที่นั่นและบอกว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ภาพสะท้อนในน้ำคือใบหน้าที่ยิ้มอย่างมีความสุขและง่วงนอนของต้นกล้า ทางเดินดวงดาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง และนำทางต้นกล้ากลับไปที่เตียงอย่างนุ่มนวล เขาหาวปากกว้าง รู้สึกง่วงนอนเต็มทีแล้ว เขาโบกมือลาเพื่อนใหม่ของเขา ต้นกล้ากลับมาอยู่บนเตียงนุ่มๆของเขาอีกครั้ง ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ดวงดาวบนชุดนอนของเขาส่องแสงอ่อนๆ เขาหลับตาลงและเดินทางสู่ความฝันอันแสนหวาน ราตรีสวัสดิ์นะต้นกล้า